สวัสดีค่ะ หมายเลข 13 น้องฟ้า ตรีภัทรา อิ่มสุวรรณ สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ ในความคิดของหนูนะคะก็คือเป้าหมายในชีวิตที่จะไม่หยุดพัฒนาค่ะ ท่านดร.เสรีค่ะ ท่านเก่งในทุกๆเรื่อง หนูก็อยากจะนำท่านเนี่ยมาเป็นต้นแบบในการดำรงชีวิตของหนู หนูอยากเก่งเหมือนท่านค่ะ รูปนี้นะคะ แม่สอนให้หนูได้รู้จักกับความรัก รักแบบไม่มีผลประโยชน์ค่ะ ถ้าเราอยากให้ใครรักเรา เราควรที่จะรักเขามาก่อนค่ะ รูปที่2นะคะ เป็นรูปที่ถ่ายกับพี่สาวค่ะ พี่สาวหนูเนี่ยสอนให้ได้รู้จักกับคำว่าเสียสละ การเป็นผู้ให้ ในเมื่อเราอยากได้อะไร เราก็ควรที่จะให้เขาก่อนค่ะ หนูอยากจะบอกกับครอบครัวของหนูค่ะว่าวันนี้หนูทำสำเร็จแล้วค่ะ หนูสามารถเป็น 30 คนสุดท้าย Miss Tiffany 2016 ค่ะ ถ้าหนูไม่ได้เป็น Miss Tiffany's Universe ชีวิตต่อไปข้างหน้าหนูก็คงต้องเดินต่อไป หนูเชื่อว่าถ้าหนูเป็นคนดีแล้วเนี่ยสังคมจะต้องยอมรับในความเป็นตัวตนของหนูได้อย่างแน่นอนค่ะ สวยเก่งแล้วก็ดีค่ะ